มันเป็นเทรนที่ค่อนข้างอันตรายเล็กน้อยมันเป็นขอบเขตที่ปราศจากข้อมูล และเธอเขียนบนทวิตเตอร์ต่อมาว่า บุคคลใดๆไม่ควรตัดสินใจด้วยตนเอง หน่วยงานสาธารณสุขสามารถทำได้บนพื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่ ยังต้องรอข้อมูลการศึกษาวัคซีนสลับชนิดของวัคซีนต่างยี่ห้อ จำเป็นต้องประเมินความสามารถในการกระตุ้นสร้างแอนติบอดีและความปลอดภัย คนเรานี่มันรู้สารพัดเลย แต่ไม่รู้กิเลสตัวเองนี่น้อยยากจริงๆเลย นี่คืออะไร ก็คือทุกอย่างเกี่ยวกับไวรัสโควิด มันเป็นโจทย์ใหม่ เหนือองค์ความรู้หู การแพทย์นักวิทยาศาสตร์ชีวเคมีทางการแพทย์ขณะนี้ ต้องศึกษาวิจัยค้นคว้าเรียนผิดเรียนถูก ที่เรียกว่าทดลองเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ตามให้ทันโลกทำให้ทันโรคทั้งนั้น ฉะนั้นถ้าไม่แหกกรอบแหกตำรา ไม่ต่อแข้งต่อขาวิทยาการออกไป เออเขาทานว่าอันนี้พูดถูกไว้ คือการจะมีการคิดแหกออกไปเรื่อยๆเนี่ยแหกกรอบแหกตำราเนี่ย คิดไปได้ นะเป็นโลกจินตาก็ได้ หรือไปสุ่มไปสุ่มมาไปถูกขีดถึกปอง ไปถูกอันที่มันถูกอะ ก็ได้ อ่าก็ได้ หรือจริงๆแล้วเนี่ยผู้นั้นรู้ รู้ว่าโอ้มันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ก็ทำออกมา เหมือนอย่างอาตมาเนี่ยที่ทำออกมาที่พูดออกมาคือตัวรู้รู้ว่าโอ้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ก็พูดออกมาตามที่รู้ แต่คนที่เดาเขาก็เดาเดาไปถูกได้มันคิดถึงปอง หรือคิดใหม่ ก็ไปเจอเออใช่ได้เว้ย ก็ได้ มันก็มีสามนัยยะ หลัก แต่อาตมาเนี่ย ไม่ได้ใช้หลักสองหลักหรือใช้หลัก
ไม่เดา
คนของเก่ามามาใช้หมด
ใช้หลักของเก่า
เออใช้ของเก่า
บุพเพ บุพเพ
ใช้จากของที่เราเรียนมาจากพระเจ้า อ่าแล้วก็เอามาผสมกับ status quo ปัจจุบันนี้ มีองค์ประกอบของปัจจุบัน ซึ่งมันไม่มันไม่คงที่มันไม่เท่าเดิม องค์ประกอบต่างๆมันมีเหตุปัจจัยโตเปลี่ยนไปเยอะ แล้วเราก็จะต้องมา บวกลบคูณหาร ต้องมาคอมโพส เอามาผสมมารวมกัน จากรูปร่างใหม่ จาก composition ใหม่ ให้มันได้ตามที่เหมาะสมกับรสนิยมของคนยุคนี้อีกด้วย เราต้องดูรสนิยมของคนยุคนี้อีกด้วย แล้วก็จะได้อันนั้นออกมา
ยากยากกว่า
แล้วถูกต้องกว่าไง เพราะคนทุกวันนี้นะมันคิดอย่างไร มันไม่ได้คิดเหมือนกับคนเมื่อ สองพัน ปีนี่มันไม่ใช่ คิดกับคนละอย่าง คิดกับคนละอย่าง รสนิยมมันก็คนละอย่าง คิดคนละอย่างรสนิยมคนละอย่าง ความอยากได้ปรารถนาก็อีกคนละอย่าง มันมีทั้งที่ไปยังมีเป็นกิเลสนำหน้าไปอยู่ที่ความปรารถนา ที่เขาอยากได้ เพราะเราก็ต้องเอาตรงนั้นดักเขาเหมือนกัน ดักหนึ่งไม่ให้ตามใจ สองให้บาง และขนาดที่เราจะประมาณว่า จะให้เขาตามใจเขาเนี่ยเท่าไหร่ จะไม่ให้ จะต้านไว้เท่าไหร่ จึงจะพอเหมาะพอดี อันนี้ก็ต้องประมาณอย่างสำคัญเลยว่า แล้วคนยุคนี้เนี่ย มันอึดหรือว่ามันเปราะ
ยุคนี้มันยุคคนฟุ้งซ่านนะฮะ
อ่า
อืม
คนยุคนี้มันอึดหรือมันเปราะ อ่ะคุณว่าคนยุคนี้อึดหรือเปราะ
เปราะบางมาก
เปราะนะ
เปราะบางมาก
คนยุคนี้มันไม่ใช่คนอึดคนยุคนี้คนเปราะเพราะฉะนั้นต้องทำให้สม สัจจะที่มันเป็น สัจจะคนยุคนี้มันเปราะมันไม่ใช่อึด มันจะต้อง อย่าไปเอาอย่างอึดมาใช้ กับเปราะ แต่ก็ต้องเอาอึดนั้นมา ทวงเปราะไว้ให้ได้สัดส่วนนี้ไม่ต้องบวกลบคูณหารไม่ใช่ไปให้ทั้งดุน ไม่ใช่ไปทั้งเต็มเต็มสัดส่วน นี่คือการ จัด composition ที่ได้สัดส่วน กว่าจะลงตัวเรียกว่า harmony กว่าจะได้ความลงตัวกลมกลืนกันได้สัดส่วนพอเหมาะพอดี ไม่ใช่เล่นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทุกอย่าง ความ คิดความนึกความประสงค์ความต้องการ ความพอใจ ของคนเนี่ยมันไม่เคยเที่ยงทั้งนั้นเลย เพราะงั้นเราจะต้องเข้าใจทั้งกาลเวลาที่เดินไปทั้งความรู้สึกของคนทั้งองค์รวม ของความรู้สึก หมู่ ซึ่งความรู้สึกหมู่องค์รวมเนี่ย มีฤทธิ์มีอำนาจ ความรู้สึกส่วนตนสำหรับผู้ที่มีฤทธิ์มีอำนาจก็มี ความรู้สึกส่วนตนของ ส่วน ใหญ่ๆใหญ่ๆก็ต้องเอาจากค่าเฉลี่ย มันก็จะได้ค่าเฉลี่ยมา รวมกัน และก็บวกลบคูณหารกันออกมา
พลัง
มีเหตุมีมีแบบเป็นน้ำหนัก มิจฉาทิฏฐิก็เป็นน้ำหนักสมาธิฏฐิก็เป็นน้ำหนัก พวกบือบือทื่อๆก็เป็นน้ำหนัก บือบือบือทื่อๆก็ทำให้เกิดไดลูท พวกบือบือทื่อๆนี่เยอะนะ ทำให้เกิดความ หนืดความเจือจางหนืดก็ได้เจือจางก็ได้
เจือจาง
มันทำให้เกิดทั้งสอง ดึงไว้ หรือทำให้ ละลายออก มันก็ได้ทั้งสองใน
สาเหตุหนึ่งที่พ่อท่านดูทีวีแล้วก็รับฟังข่าวสารเยอะ
ใช่ต้องรับ ไม่รู้โลกแล้วก็จะ หลับหูหลับตานี้เข้าป่าแล้วก็จะมาทำปะโถ มันจะไปได้อะไร
ก็มีคนบอกว่า
มันไม่เป็นความจริง
พ่อท่านคงไม่ทันโลกเขา
โอ้อาตมาไม่ทันโลกดูดูซับที่
เฮ้ย
แต่ท่านยังไม่รู้
ดูทีวีทีละสามจออยู่ตลอดเวลาเปิดตลอดเวลาไม่ทันโลกเลย